วัตถุดิบก็จะมีเป็นเนื้อเสือครับ พริกขี้หนูสวนครับ รากผักชีครับ ข่า มะขามเปียกครับ ใบมะกรูด หอมแดง มะนาวครับ ผักชีฝรั่ง แล้วก็ตะไคร้ฮะ ก่อนอื่นเรามาเตรียม หั่นตะไคร้ก่อนนะครับ ผมจะหั่นบางๆนะฮะเพราะว่าตัวนี้มันสามารถ เราเลือกเอาเฉพาะอ่อนๆนะฮะ ทานควบคู่ไปได้ครับ แล้วก็ข่าผมไม่ใช่เป็นข่าอ่อนนะครับ ส่วนที่แก่ จะไม่เอานะครับ หอมแดงก็จะทุบนะฮะ ผักชีฝรั่งก็จะหั่น เตรียมไว้ก่อนนะครับ ใบมะกรูดฉีกเอาก้านออกนะฮะ อันนี้มะนาวครับภูมิใจเสนอครับปลูกเองครับ คราวนี้เรามาเตรียมเนื้อเสือนะฮะ หั่นเนื้อเสือนะครับให้มีในส่วนของ เนื้อติด มาด้วยนะครับ พอดีเนื้อเสือนี่เพื่อนซื้อมาฝากฮะไม่รู้ว่ามาจากไหน เพื่อนอยากทานนะครับ นี่ครับหั่น เตรียมไว้ก่อนนะฮะ ส่วนเนื้อเสือเนี่ยมันของในส่วนของเนื้อเสือเนี่ยมันจะแข็งฮะ บางคนจะส่วนใหญ่จะนำไปย่างมากกว่านะฮะแต่ผมจะมาต้ม มันของมันจะกรอบๆนะฮะ โอเคคราวนี้เรามาเตรียม ต้มกันครับผมจะใส่เป็นมะขามเปียกลงไปก่อนนะฮะ แล้วก็ตามด้วยรากผักชีหอมแดงนะครับ ใบมะกรูด ก็ข่าตะไคร้นะครับ ปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวครับ ซอสฟ้าเขียวครับ แล้วก็รสดีครับ แล้วก็ต้มให้จนเครื่องสมุนไพรต่างๆเนี่ยมันออกรสชาตินะฮะแล้วก็ส่งกลิ่นหอมนะครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ต้มมาสักพักนึงนะฮะ อันนี้ผมตำ พริกขี้หนูสวนรอนะฮะก็ชิมรสชาตินะครับ ดูว่าตัวน้ำมะขามเปียกเนี่ยมะขามเนี่ยมันออกรสชาติเปรี้ยวแล้วหรือยังนะฮะ ตามด้วยเนื้อเลยครับ เนื้อเสือ ระหว่างนี้ก็ สามารถปิดแก๊สได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ปิดแก๊สได้เลยนะฮะ ปรุงรสชาติด้วยพริกขี้หนูสวนนะครับ แล้วก็บีบตามด้วยมะนาวครับ แล้วก็โรยด้วยผักชีฝรั่งนะฮะ เป็นอันเสร็จนะครับ โอเค